มาแล้วครับขบวนด่วนที่แปดสิบหกนะครับ กำลังลอดสะพานเกือกม้านะครับบริเวณชุมชนบ้านดงยางนะครับ ลอดสะพานยกระดับนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าหนึ่ง วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ พ่วงปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับชั้นสองมาสามคันนะครับสำหรับขบวน ด่วนที่แปดสิบหกนะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับผ่านไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ